อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ ก็คือกองทัพบกนะครับทำการทดสอบยิงปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งนะครับ โดยการทดสอบการยิงปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งเนี่ยเป็นการทดสอบจากอาวุธปืนรุ่น แอล จี หนึ่ง เอ็ม เค สาม นะครับขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรจำนวน สิบสอง กระบอกนะครับทำการทดสอบการยิงที่สนามยิงปืนใหญ่เขาผู้โล้นศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีนะครับเรามารู้จักปืนใหญ่เบา แอล จี หนึ่ง เอ็ม เค สาม กันนะครับ เอ่อปืนใหญ่เบารุ่นนี้เนี่ยมีจุดเด่นดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกเนี่ยติดตั้งระบบควบคุมการยิงด้วยระบบดิจิตอลนะครับ อันที่สองเนี่ยมีระบบติดตั้งระบบหาพิกัดด้วยดาวเทียมหรือ จี พี เอส นั่นเองนะครับ อันที่สามเนี่ยมีระบบตรวจวัดอุณหภูมิกระสุนนั่นเอง ส่งผลให้การยิงถูกเป้าหมายในในนัดแรกหรือ first round hit เนี่ยมีโอกาสยิงได้สูงมากนะครับ และผู้ตรวจการหน้าเนี่ยสามารถทำการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สาเหตุที่เราทำการจัดซื้อ แอล จี หนึ่ง เอ็ม เค สาม เนี่ยก็เพื่อต้องการมาทดแทนปืนรุ่นเก่าอย่างปืน เอ็ม สี่สองห้า และปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งแบบ เอ็ม หกหนึ่งแปด เอ สอง ที่มีการใช้งานในกองทัพบกนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจของกองทัพบกไทยนั่นเองนะครับ